สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนเด้อวันนี้มื้อนี้นะป้าปูกะละเอ็ดอันแกงป่าหมูจ้ะแต่ว่าหมูที่ได้มานะมื้อนี้นะมันเป็นหมูแก่หมูเหนียวก็เลยว่าละพาเอ็ดอันแกงแบบหมูนุ่มๆหานะเฮาละมามักหมูสะก่อนอันละมักแนวเลอไซเพลอมักเฮอมันนุ่มนี่ มาเบิ่งวิธีการกันค่ะ ก็ เดี๋ยววันนี้ป้าปูได้หมูแก่มานะคะ คือแบบจะทำแกงป่าหมู แต่ว่าหมูที่ได้มาเนี่ยมันเป็นหมูแก่ ซึ่งมันมีความเหนียวมากนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลาไม่ให้เราต้องเคี่ยว แกงป่านานเกินไปนะคะป้าปูก็เลยจะมาหมักพาหมักหมูก่อน พาหมักหมูแก่ให้มันเป็นหมูนุ่มนะคะ แล้วค่อยนำไปแกงป่าเนาะ มาดูวิธีการทำกันค่ะ ก็ หมูชิ้นหั่นมาได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณถ้วยแกงนี่แหละนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกระดูกหมู กระดูกหมูประมาณ5ชิ้น มีเหลือในตู้เย็นประมาณ5ชิ้นนะคะ เป็นหมูแก่เนาะ วิธีการก็คือ 1 เราจะใช้เนี่ยค่ะ เบกกิ้งโซดา ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใช้ช้อน1กรัมแบบนี้ นี่ ปาดแบบนี้เลยหนึ่งใส่เข้าไป นี่นะคะ นี่ ใส่เข้าไป แล้วหลังจากนั้นก็น้ำค่ะ น้ำประมาณ1ช้อนโต๊ะ ใส่เข้าไป เนี่ยค่ะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เข้าไป จากนั้นเราก็ขยำขยำ เคล้าให้เขาเข้ากันนะคะ อันนี้เสร็จแล้วก็มาเอา นี่ กระดูกหมู โอเค พักทิ้งไว้ 15 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาล้าง ก็คือเนี่ยค่ะ ล้างในน้ำสะอาด หลายๆน้ำจนกระทั่งเขาหมดความลื่นๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ล้างไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ
ใส่ เดี๋ยวมาดูส่วนผสม มาดูส่วนผสมของเครื่องปรุงพริกแกงป่ากันนะคะ ข่า1ช้อนโต๊ะ พริกไทย1ช้อนชา ใบมะผิวมะกรูดค่ะ2ช้อนชา แล้วก็กระเทียมจีนแบบนี้4กลีบนะคะ กะปิ1ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้เกลือฮิมาลายัน1ช้อนชาค่ะ ก็ไม่มีฮิมาลายันก็ใช้เกลือธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ อันนี้ตะไคร้2ต้นจ้ะ พริกแห้งกับพริกสดนะคะ รสใครชอบรสจัดหน่อยเอาอย่างนี้เลยค่ะ อย่างละ20เม็ดค่ะ ผู้ชอบรสจัดผู้เอาอย่างนี้เลยนะคะนี่ค่ะ พริกแห้งกับพริกขี้หนูสดอย่างละ20เม็ดค่ะ มาดูวิธีการตำกันนะคะ ก่อนอื่นก็ นี่ค่ะ ใส่เกลือ ลงไป แล้วก็ผิวมะกรูด ใช่ แล้วก็พริกไทย นี่ ใส่3สหายนี้ลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะตำยากนิดนึงนะคะเดี๋ยวเขาจะกลิ้ง ก็ค่อยๆตำไปค่ะ ละเอียดแล้วนะคะ นี่ค่ะมาแล้วเราก็ใส่ เอาละค่ะ เสร็จแล้วพริกแกงป่าเรา ใครอยากให้สีสันแดงจัดจ้านก็ใส่ พริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะ เสริมไปด้วยค่ะอันนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้เลย ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแกงกันส่วนผสมของแกงป่ากันนะจ๊ะก็จะมีหมู
มาดูกันค่ะ
นะคะหมูหั่นชิ้นกับกระดูกหมูนะคะสัดส่วนเราก็บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วนะคะแล้วก็อันนี้พริกแกงที่เราโขลกได้ก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะใครใช้พริกแกงสำเร็จก็ใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะอันนี้กระชายหั่นฝอยค่ะ แล้วก็อันนี้เกลือฮิมาลายันนะคะก็ใครจะใช้เกลือขาวธรรมดาก็ได้นะคะก็นี่มะเขือเหลืองกับมะเขือ เขียวนะคะ ตัวนี้ค่ะมะเขือเหลืองปูก็จะ ควักเอาเม็ดออกนะคะแล้วก็แช่น้ำมะนาวไว้เขาจะได้ไม่ดำนะคะและนี่หน่อไม้ต้มนะคะอันนี้ใบยี่หร่าค่ะมาเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะคะ ก็ผัดใส่หม้อเลยนะคะ ก็จะได้แกงไปเลย ใส่น้ำมันค่ะ เอาพริกแกงลงไปผัดให้หอมก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะเพราะเดี๋ยวพริกแกงจะไหม้ซะก่อน ใครทำหม้อเล็กก็ลดจำนวนปริมาณพริกแกงลงนะคะ พริกแกงเนี่ยเราสามารถตำไว้ได้เยอะๆ ตำทีละเยอะๆ แล้วก็แบ่งใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ อันนี้ป้าปูก็จะแกงหม้อใหญ่นิดนึงก็พริกแกงก็จะประมาณนี้ค่ะ เอาละ พริกแกงเราก็มีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูลงไปค่ะ ทั้งกระดูกหมูแล้วก็หมู ชิ้นเราได้เลยนะคะ โอ้โห รสชาติกลิ่นสุดยอดเลยค่ะ ช่วงนี้ก็เร่งไฟกลับมาเหมือนเดิมนะคะ รวนพอหมูขาวๆนะคะ เขาจะ ขึ้นสุกขาวๆแล้วมันจะมีกลิ่นหอม คั่วๆนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ <coughs> ได้อย่างนี้ละ <coughs> แล้วก็เติมน้ำค่ะ <coughs> โอ้ย เติมน้ำให้ท่วมหมูนะคะ เดี๋ยวปิดฝาทิ้งไว้ให้เขาเดือดสักครู่ค่ะ นี่นะคะ เราปล่อยให้เขาเดือดพล่านไปแบบนี้เลยนะคะ ก็เราก็จะมาปรุงรสกัน ชิมรสก่อนนะคะ เพราะว่าในพริกแกงมันก็จะเค็มระดับหนึ่งอยู่แล้วเนาะ ใส่เกลือเพิ่มประมาณนี้ค่ะ ประมาณ1ช้อนชา ใส่น้ำปลาประมาณ1ทัพพีค่ะ ขั้นตอนนี้ใครอยากใส่รสดีหรือใส่ผงชูรสก็ใส่ไปได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นก็ชิมรส อย่าเพิ่งให้เขาเค็มมากนะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวไปน้ำมันจะลดลงกว่านี้อีกสักหน่อยนะคะ เอารสกลางๆก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เคี่ยว ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อประมาณสัก10นาที เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือแกงที่เคี่ยวมาประมาณ20นาทีนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อตอน10นาทีเนี่ย ปูมาเปิดหม้อดูแล้วก็ชิมปรากฏว่าเขายังมีความเหนียวอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าหมูต้องยอมรับว่าหมูเหนียวมาก หมูแก่นะคะ ก็เคี่ยวมาตอนนี้20นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาลองชิมดู เนี่ยนะคะ ชิมหนังมัน มีความนุ่มนวล ขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ โอเคแล้วนะ ก็ เนี่ยแหละค่ะ เคี่ยว 20 นาทีนะคะ ก็ไวกว่าปกติอยู่ เพราะว่าปกติหมูแก่มันก็เคี่ยวประมาณสักเป็นชั่วโมงเลยนะคะ กว่าจะนุ่ม อันนี้ก็ประมาณ 20-30 นาทีแล้วแต่คนชอบนุ่มมาก นุ่มน้อย เปื่อยมาก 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 เปื่อยน้อยนะคะ เนาะ มาดู ขั้นตอนต่อไปก็คือ การ ใส่มะเขือค่ะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ แล้วก็กระชายลงไปทีเดียวเลย คนให้เข้ากัน ปิดฝาไว้ให้ผักสุกประมาณ5นาทีจ้ะ <coughs> จากนั้นก็เป็นขั้นตอนการชิมรส ครั้งสุดท้ายนะจ๊ะ ขอเติมน้ำปลาอีกสักนิดนึง ประมาณ1ช้อนโต๊ะจ้ะ ว้าว สีสันน่าทานมาก แล้วก็ใส่ ใบยี่หร่าค่ะ แล้วก็พริกแดงลงไป จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ไป นี่ค่ะ เสร็จแล้ว สีสันสวยงาม นี่เลย สวยมาก นี่ค่ะ มา ปิดไฟ ชิม นี่ ชิม แล้วก็ดูเนื้อน้ำแกงไปด้วย โอ้โห มา ชิม เป่าก่อน อร่อย รสชาติจัดจ้าน ในสามโลก เผ็ดร้อนของใบยี่หร่าพริกไทยนะคะ มาหมดเลยนะ ได้เต็มที่เลยค่ะ แล้วก็หอมเครื่องแกงมาก เพราะว่าเป็นพริกแกงที่เราโขลกสดนะคะ อร่อยมากเลยสูตรนี้นะคะ รับรองได้ ใครสนใจก็ลองทำตามดูได้นะคะ ก็ เนี่ยค่ะ สวยใช่ไหมล่ะ นี่ค่ะ แกงป่าหมู แกงป่าหมูแก่ <laughs> ใส่มะเขือเหลือง แล้วก็มะเขือเปราะลูกเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานมาก สีสันสดใส พริกแกงโขลกเอง มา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 เด้อจ้า มาซิมแกงป่าน้ำเดียวจ้า นี่ รสชาติสุดยอด อร่อย กลมกล่อม พอดีพอดี กินมะเขือ หอมใบยี่หร่านะคะ แล้วก็มะเขือ อันเนี้ยอร่อยมากเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็วันนี้ป้าปูก็ลาไปด้วยแกงป่าถ้วยนี้นะคะ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าปูหน่อยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ช่วงนี้ฝนตกก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ